แต่ห้องรับรองก่อน
ต้องเรียนผู้ว่า ตอนนี้ต้องเรียนผู้ว่า
เขาประชุมอยู่ผมจะเรียนหาแล้ว
บอกผู้ว่าเลย
มาถึงโอ้ย
จะมาช่วยแก้ไขอะไร ประชุมภายในกันไงคณะกรรมการนะเนาะแล้วก็เลยว่าประชุมเรื่องเกาะกลางจะออกหนังสือนสรอะไรเงี้ยคือ นั่นแหละฮะ
ท่านประทีปตระกูลสา
นี่ไงพี่กำลังจะโทรอยู่เนี่ยโทรศัพท์พี่มันหมุนหมุนติ้ว เอ๊ะมันทำไมอย่างนี้ ส่วนตัวก็ต้องเหรอ
ของเราคือการสร้างศาลเจ้าพ่อเสือให้เสร็จ เพราะทุกอย่างมันถูกต้องตามระเบียบ นะ แล้วเราจะหาทางออกให้ทุกท่าน
ครับ น้องสาวคนเข้ามาเรื่อง
คนนักการเนี่ย
ที่จะให้ร้องก็ให้ร้องตอนนี้ดีกว่า ถ้าร้องเกิดเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเอ่อขอทราบ
วันนี้ที่มาเนี่ย จะคุยกับผู้ว่า
ค่ะ
จะเจรจาจะหาทางออกที่ดีให้ประมาณนี้
เป็นเป็นเรื่องอะไร
เรื่องเกี่ยวกับเกาะกลางแม่น้ำปิง
เกาะกลางแม่น้ำปิง
อ่า เรื่องศาลเจ้าพ่อเสือ
อ๋อค่ะ
นะเราจะไม่ร้อง เอกสารร้องเราจะเอาทุกคนละที่มีความผิด
ก็คือ
ทุกคนที่มีความผิดเลยนะ
ไม่ใช่มาร้องเรียน
ดังนั้นเราเลยไม่ร้อง
มามาให้ข้อเสนอแนะกับทางราชการ
ทีนี้ เราต้องการมาคุย หาข้อเสนอแนะเอาข้อเสนอแนะมาให้เพื่อเจรจาให้ให้ดำเนินการให้จบ เรารู้ทุกเรื่องมากกว่าที่ทุกท่านรู้ด้วยซ้ำ
อยากให้ทางศูนย์เป็นเป็นเป็นตัวกลางในการรับข้อเสนอแนะ
ไม่ทางศูนย์เชิญท่านผู้ว่าอย่างเดียวจบตอนนี้
คือตรง
ถ้าถ้าถ้ายังถ้ายังยืนกันอยู่อย่างนี้
นี้
อีกสิบปีก็ไม่จบ
ปัญหาการใช้พื้นที่ตอนนี้ท่านผู้ว่าท่านก็ พยายามแก้ตรงนี้อยู่
คือนสรก็ไม่ได้ถูก
จุดเริ่มต้น
แล้วมันก็ไม่จบ เราพักเรือเพื่อเอามาถมที่ดินในตรงทำสวนสาธารณะไอ้สวนธุรกิจอะไรเนี่ย ตรงนั้น แต่พอทำขึ้นมาปุ๊บ ไม่ได้รื้อถอน ก็ปล่อยให้มันเป็นเกาะ พอปล่อยให้มันเป็นเกาะจังหวะที่เป็นเกาะแล้วเนี่ย ทางผู้ว่าราชการจังหวัดปีสามสี่ท่านสมนึกอ่ะก็คงอยากจะทำตรงนี้ก็เลยมีการถมเกาะเพิ่ม ถูกย้ายขึ้นมาเป็นเกาะเพิ่มเติม มันคือเกาะที่เกิดจากการสร้างของมนุษย์ ไม่เข้าเกาะกลางไทย มันเข้ามันเป็นของกรมเจ้าท่าแต่ถ้ากรมเจ้าท่าไม่เอาก็ตกเป็นของแผ่นดินอยู่ที่ธนารักษ์ เพียงแต่ว่าแต่ละท่านคือเราไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ดูรายงานการประชุมที่เขาลงความเห็นไว้แล้ว ไม่ต้องไปหาวิธีเรื่อง ออกนสลเป็นที่สาธารณะ อะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้เขามีความพยายามในการออกนสลเพื่อให้เป็นที่สาธารณะสาธารณะ แล้วให้มันอยู่ในการดูแลของอำเภอร่วมกับเทศบาล ซึ่งเอาจริงๆแล้วตรงนี้ไม่ถูกต้องหนึ่งว่ามันต้องไปอยู่ในการดูแลของกรมธนารักษ์โดยเป็นที่ดินราชพัสดุ นี่แหละถูกต้องที่สุด แล้วพอ พอเป็นอย่างนั้นก็ให้มูลนิธิมาขอใช้พื้นที่ แล้วก็แนบกับแบบที่เขามีอยู่คือแบบเนี้ยเซ็นรับรองมาถูกต้องทุกอย่าง ก็แนบกับแบบแล้วส่งเข้ามหาดไทยมหาดไทยก็อนุญาตก่อสร้างจบละ เพียงแต่ว่าทุกวันนี้ มันมันเป็นการพยายามในการรื้อถอน โครงสร้างของศาลเจ้า ไม่รู้เพราะอะไร จริงๆโครงสร้างเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ ชัดเจนนะแล้วก็ข้อมูลที่ทำ ตามรายงานการประชุมหนึ่งมีนาสองห้าสี่สี่เนี่ยบอกไว้ชัดเจน ว่าไม่เข้าไปยุ่ง เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบของโครงสร้างเนื่องจากมีวิศวกรควบคุมและรับรองอยู่แล้ว มันไม่ต้องเข้าไปก้าวล่วงเขาแล้ว คือท่านปลัดจังหวัดตอนสองห้าสี่สี่เนี่ยโอเคมากได้ชี้แจงไว้ชัดเจน เสร็จแล้ว ตอนนี้ โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย มีความเห็นแทงลงมาเลยเนี่ย ว่ามีจุดบกพร่องหลายจุด เห็นควรให้รื้อถอน ซึ่งมันมีคำสั่งว่า อ่าสรุปรายงานการประชุมอ่ะคือรอให้นสลออกและจะมาให้เทศบาลประกาศรื้อถอน ทันทีที่นสลออก ซึ่งเฮ้ยมันไม่ได้คุณรื้อถอนโครงการเฉลิมพระเกียรติมีความผิด สองคุณมารื้อถอนสิ่งที่ประชาชนบริจาคเงิน มีวัตถุประสงค์ชัดเจนในการสร้างศาลเจ้าพ่อเสือเนี่ยเดี๋ยวจังหวัดก็มีปัญหาอีกนี่คือสิ่งที่เราเรามองว่า ปัญหามันจะเกิดขึ้นกับจังหวัดเราเลยมาบอกเราเลยมาบอกให้ท่านทำให้ถูกต้องตามสิ่งที่มันควรจะเป็นเพื่อที่ทุกคนจะได้ปลอดภัย หนึ่งมีเรื่องแค่นี้ไม่ได้ต้องการอะไรแล้วก็ ขอแค่ว่าศาลเจ้าพ่อเสือเสร็จเดี๋ยวกลับเลย แต่ถ้ารื้อศาลเจ้าพ่อเสือ ก็ไม่ยอมเหมือนกันเดี๋ยวเจ้าพ่อเสือจะพิโรธ
ในส่วนของคุณหนึ่งเองเนี่ยมีส่วนได้ส่วนเสียในการสร้างศาลเจ้าพ่อเสือไหมฮะหรือจัดงบประมาณต่างๆในการสร้างศาลเจ้าพ่อเสือไหมฮะถึงไม่มีส่วน
จะมีได้ยังไงหนูไม่ใช่คนที่นี่เพียงแต่เราเราเห็นว่า มันคือการที่ มัน มันคืออิทธิพลท้องถิ่นอ่ะอืมที่อยากจะพูดเนาะ อืมอย่าให้พูดเลย ซึ่งซึ่งเราไม่ได้สนใจเลยเรื่องพวกนั้นอยู่แล้ววันนี้ เราควรทำตามสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น
คือคือพูดง่ายที่เหตุผลที่มาในครั้งนี้อยากทำให้เกิดความถูกต้องแล้วก็ให้ความเป็นธรรม่กับประชาชนในพื้นที่ใช่ไหม
ใช ใช่คือประชาชนในพื้นที่อ่ะเขาอยากทำให้เสร็จ เขาไม่อยากทุบหรอกศาลเจ้าพ่อเสืออะเชื่อไหมล่ะ ใครๆก็อยากทำให้เสร็จ แต่ถูกขู่ไปหมดแล้ว ขนาดคนเจ้าของเรื่องเนี่ยชื่อคุณเพชรเนี่ยลูกชายของคนที่ทำเลยเนี่ย ถูกขู่จนไม่กล้าจะพูดอะไรแล้วอ่ะ แล้วหาว่าเฮ้ย คุณจะมาทุบลบล้างความเชื่ออะไรของมันมันไม่ควรว่ะ ที่แม่งตั้งห้าสิบไร่วันนั้นน่ะ ตัดให้เขาไปห้าไร่เนี่ย ให้เขาใช้ แล้วไม่ต้องไปทุบของเขาเนี่ย อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมันไม่ดีกว่าหรอ ถูกปะจะต้องไปทุบเพื่อที่เกาะทั้งเกาะจะต้องเป็นของฉัน และฉันจะทำโครงการอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ถูกต้อง
ชั้นใช่ฮะที่ของจังหวัดเองไหมฮะ
ถูก ฟันธงว่าเทศบาล อืม
เทศบาลเหรอ
เทศบาลเมือง
ก็คือคือวันนี้เองเนี่ยที่อยากจะวัตถุประสงค์ของคุณหนึ่งที่มาวันนี้อยากจะเข้าร่วมประชุมอ่าอะไรนะสสร
นสร
นสร
คือหนึ่งตั้งใจที่จะมาบอกทางแนวทาง และเอาข้อกฎหมายระเบียบคำพิพากษาศาลฎีกา มาบอกว่า เฮ้ยทำอย่างเงี้ยถูก คุณทำเลย
อืมอืมแต่วันนี้พอเข้ามาแล้วก็โดนโดนกันไม่เข้าจังหวัด
เออ คือพอวันนี้ คือวันก่อนเนี่ยหนึ่งโทรมาคุยกับสำนักงานจังหวัด ท่านก็พูดมาว่า เอ้ย คุณสะดวกเข้ามาร่วมประชุมไหมพอดีจะมีประชุมวันศุกร์พอดี
ครับ
เอ้าโอเคพอดีเลย ยินดีด้วยเลย
อืม
พอโทรเข้ามา confirm กันอีกทีเมื่อวันก่อน ขอเอกสารนู่นนี่นั่นละ อ้าว อ่ะอ่ะก็ทำมาให้ สุดท้าย คือคือเมื่อวานสอบประวัติหนึ่ง เป็นใครขอประวัติหน่อยทำงานอะไรมาบ้างอายุเท่าไหร่เกิดวันที่เท่าไหร่ทำงานอะไรมาบ้างมีตำแหน่งอะไรไอ้เรื่องตำแหน่งไม่ต้องพูดถึงหรอก
อืม
เออตอนเราเราคุยในฐานะประชาชนดีกว่า
อืม
เดี๋ยวจะหาว่าเบ่ง
อืม
อืม เรามาคุยกันในฐานะประชาชน เราเรามีความเห็นแบบนี้ เราไม่ได้มาทำให้ใครเสียหาย ถ้ามีคนต้องเสียหายจากความถูกต้อง อันนั้นเรื่องของคุณ จากความถูกต้องนะ แต่ความถูกต้องมันคือสิ่งที่ควรจะเป็นบนสังคมนี้ เชื่อได้ว่าไม่มีใครอยากทุบ ไม่มีใครอยากทุบหรอกศาลเจ้าพ่อเสือเนี้ย แต่เพราะอะไรมันถึงก่อสร้างต่อเนื่องกันไม่ได้เนี่ย มันต้องมีเหตุผลมันถึงเป็นแบบนี้
ก็เลยวันนี้จะมาพูดคุยกับผู้ว่าให้ชัดเจน
อ่าแต่ว่าเราจะไม่ไปรื้ออะไรเด็ดขาด เราเพราะเรามาเราธงเราคือตั้งต้องการสร้างศาลเจ้าพ่อเสือให้เสร็จ แล้วเราจะไปจากที่นี่ แค่นั้นพอ เพราะว่าถ้าธงมันเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวมันรื้อยาว เนาะ
ปัญหาโครงสร้างก็คือยังไม่ได้ฟันธงนะฮะ แล้วก็ขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญแค่นั้นเอง ประเด็นที่เราคุยกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนของอ่าท่าน
สรุปไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ท่านอัยการจังหวัดมีหนังสือไปส่งส่งไปถึงทางคุณเพชร อันนี้เป็นหนังสือราชการนำส่งนะ
ไม่แต่สรุปสรุปของจังหวัดที่สรุปประชุมอะไม่ใช่นะ
อ๋ออ๋อไม่ไม่ค่ะอันนี้อันนี้ในส่วนเราคุยในเรื่องของประเด็นในส่วนที่อ่าทางทางคุณเพชรเนี่ มายื่นเรื่องที่ศูนย์ดำรงธรรมนะคะ อ่าอีกประเด็นหนึ่งท่านอัยการนะคะวันนั้นท่านเข้าร่วมด้วยนะคะก็ท่านก็พูดถึงเรื่องของการดำเนินการต่างๆเนาะว่า อ่าขาด อ่าผู้มีอำนาจที่ในการอนุญาตให้ดำเนินการนะมันก็ อาจจะเป็นโครงการที่ยัง มีที่มาที่ว่าอาจจะไม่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 ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็แค่นี้เองแล้วเราก็ได้ได้ทำความเข้าใจกับคุณเพชรนะคะเขาก็ยอมรับเราร่วมกัน ดูเอกสารด้วยกันตั้งแต่ตัวโครงการเลยนะคะตั้งแต่ที่มาเลย
อืม
ก็ก็ดูดูด้วยกันนะคะไม่ใช่ว่าทางฝ่ายราชการจะจะต้องชี้ ชี้ว่าเอ่อตรงเนี้ยมันไม่ใช่อย่างไงอะไรเราเราดูด้วยกันนะเอกสารเขาก็เขาก็เข้าใจนะคะแต่ว่าการยอมรับว่า เราก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่มีการก่อสร้างหรือมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้พูดประเด็นนั้น
อืม
เขาก็ก็บอกว่าโอเคเขาก็เข้าใจ นะคะข้อกฎหมายอะไรต่างๆที่ที่ทางจังหวัดอะ ทางคณะเนี่ยได้ชี้แจงแต่ว่าก็อาจจะคือยอมรับหรือไม่หรือว่าเขาอาจจะมีหาแนวทางอื่น ที่จะมาดำเนินการเพื่อเพื่อให้การก่อสร้างเนี่ยเดินหน้าต่อไป ตรงนี้ค่ะก็ในส่วนของศูนย์ดำรงธรรมก็คือมี มีขั้นตอนการปฏิบัติ
เห็นบอกว่า
สำหรับเรื่องนี้แค่นี้
เห็นผมทราบมาว่าไอ้มีนักข่าวพื้นที่แจ้งมาว่าในมติจังหวัดเนี่ยสั่งให้ทุบทิ้งจริงไม่จริง
อ๋อตรงนี้ตรงนี้พี่ขออนุญาตนะคะพี่พี่ไม่ทราบเพราะว่าพี่ไม่ไม่มี
มีหนังสือ
ไม่มีเอกสารนะคะ
มีหนังสือ
ก็คือจะมีอยู่แค่ แค่ในส่วนที่ศูนย์ดำรงธรรมดำเนินการนะคะและในวันนี้ที่ที่มารับข้อเสนอเนาะรับเรื่องต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะไปนำเสนอต่อท่านผู้ว่าการจังหวัดนั่นแหละค่ะทำทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ
อืม
รายงานการประชุมวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกสอง นะ ข้อที่สอง มติที่ประชุมข้อที่สอง ข้อที่สองแล้วก็สาม ข้อสามบอกว่าให้เทศบาลเมืองกำแพงเพชรดำเนินการประกาศรื้อถอน และแผนการรื้อถอนหลังจากได้รับเอกสารนสร นี่คือมติ
อ๋อตรงนี้ก็คือยังยังไม่ไม่มีนสร
ยังไม่ดำเนินการแต่มีมติแล้ว ยังไม่ได้ดำเนินการแต่มีมติแล้ว
อันนั้นอันนั้นเป็นมติที่ประชุม
มีมติแล้ว
ให้ให้เทศบาลดำเนินการรื้อถอนเมื่อ อ่ามีเอกสารนสรออกมาแล้ว
ใช่ก็คือมีมติแล้วเขาสรุปแล้ว เขาสรุปไว้แล้วว่าเราเขารื้อถอน
แล้วเห็นชอบ
ก็คือธงก็ธงก็คือรื้อถอนแต่ต้องต้องมีนสรก่อน
ทองคือรื้อถอน
ค่ะ
อืมแต่ให้ได้นสรก่อน
อืม
ก็ก็ตรงนี้ยังยังไม่เกิดขึ้นเนาะ
อืมนสรยังไม่ออกซึ่งตรงนี้
ไม่แต่มันมีมติแล้วมันมีความผิดแล้ว
ไม่ไม่เป็นไรค่ะตรงนี้ก็เดี๋ยวก็ไปว่ากันจะผิดไม่ผิดนะคะ
ก็วันนี้เองนะผอศูนย์ธรรมก็จะรับเรื่องกับคุณหนึ่ง
ค่ะจะขอขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะรับเรื่องแล้วก็ตรงนี้ก็เอ่อจะเป็นไปตามระบบนะคะก็ในส่วนของศูนย์ก็จะไปลงลงรับในระบบแล้วก็บันทึกเรื่องนะคะในฐานข้อมูล
ศูนย์แปดเก้าสองศูนย์สามหนึ่งเก้าเจ็ด
แล้วก็ ดำเนินการต่อนะคะจนเสร็จสิ้นกระบวนการคือสุดท้ายเลยคือแจ้งข้อเท็จจริงให้กับทาง
สองศูนย์สาม หนึ่งเก้าเจ็ดแปด
ทางผู้ผู้เสนอหนังสือนะคะทราบ
เบอร์ผู้ว่า
ค่ะ
วันเนี้ยเหรอ โฟนได้ไหมฮะ
โทรหาผู้ว่าแล้ว
เปิดโฟนได้ไหมฮะเดี๋ยวฟังด้วยฮะ
อย่างเงี้ย ถ้างั้นไม่คุยเราก็ไม่คุย
ครับ
ฮัลโหลท่านผู้ว่าป่ะฮะ
ใช่ครับ
ท่านผู้ว่าอันนี้ชื่อหนึ่งนะที่มาอยู่ที่อ่า ศาลากลางจังหวัดปทุมเนี่ยผู้ร้องเรียนที่เข้ามาเนี่ยฮะ
สถานการณ์จังหวัดกำแพงเพชร
ร้องเรียนเรื่องอะไรครับ
อ่าที่จะเข้ามาคุยจะขอพบท่านเรื่องเกี่ยวกับ อ่าไอเกาะกลางแม่น้ำปิงแล้วก็
คุณคือใครคุณคือใคร
อ่าคุณหนึ่งหนึ่งคือประชาชนคนหนึ่งอะผู้ว่า ประชาชนคนหนึ่งที่เห็นความผิดปกติของ ของเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นมาแล้วนานสามสิบปีตอนนี้จะหาทางแก้ไขมาให้ท่านผู้ว่าแต่ว่าวันนี้เข้ามาเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้รับความสะดวกเลยสักนิดเดียว
ได้
อ่า
ท่านท่านทำหนังสือถึงหัวหน้าสำนักงานจังหวัด
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
และจะมาขอเข้าประชุมถูกไหมครับ
ใช่ฮะ
ผมก็บอกแล้วว่าผมก็บอกให้หัวหน้ามาเข้าประชุมวันนี้เราประชุมเรื่องการพิจารณาออกนสรเรื่องลำน้ำปิงไม่ได้พูดถึงเรื่องเกาะกลางน้ำเลย
เอาวันนี้เราก็เอาข้อมูลเกี่ยวกับนสรมาให้ท่านด้วย มันมันผิดตั้งแต่ต้นแล้วท่านผิดตั้งแต่
ถ้าถ้าท่านคิดว่าผิดใช่ไหมครับท่านก็ไปยื่นเอ่อในการดำเนินการยื่นที่ศูนย์ดำรงธรรมก็ได้นะครับหรือท่านจะเข้าพบผมก็มาก็ก็ได้คุยแค่นี้เพราะว่ามันได้แค่นั้น
ก็ก็ก็นี่ไม่มันมันมีหลายประเด็นท่านยังไงมันต้องคุยกันคือเรามาเรามาดี เรามาดีเรามาหาทางออกเพื่อให้ศาลเจ้าพ่อเสือดำเนินการให้เสร็จสิ้น มันมันเตะถ่วงกันมาสามสิบปีแล้วเนี่ยมันนานมากแล้วท่าน
ว่าตั้งสามสิบปีผมก็เพิ่งมาอยู่ได้ปีเศษๆนะฮะ
อ่าคือคือเรื่องนี้มันแต่สามสี่อ่ะท่านมันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้เราพยายามจะหาเอ้ยเราเห็นแล้วพอยต์ของปัญหามันคืออะไรเราจะเอาประเด็นเนี่ยมาบอกท่านท่านจะได้มีคำสั่งออกไปหาลูกน้องของท่านทุกคนเอ้ยมันควรจะเป็นแบบนี้นะ ตอนเนี้ยคือหลายๆคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยหรอกกับสิ่งที่จังหวัดกำลังทำมีมติไปให้รื้อถอนเนี่ยศาลเจ้าเนี่ยมันถูกต้องที่ไหนมันไม่ได้ถูกต้องเลยท่านโครงการเฉลิมพระเกียรติเนี่ยท่านมาจะรื้อถอนโครงการเฉลิมพระเกียรติเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า
ใครเจ้าของแล้วครับ
อะไรนะฮะ
ใครเป็นเจ้าของฮะ
ใครเป็นเจ้าของ คือคนที่เป็นเจ้าของต้องเป็นมูลนิธิสิฮะตอนเนี้ย
ก็ใครล่ะครับ
มันก็ต้องเป็นมูลนิธิอะฮะ
ฮะก็ก็มาแสดงตัวดิ
ไม่ไม่คือคือท่านจะเอาข้อกฎหมายแบบนี้มามาล่อเขาออกมาแล้วท่านก็จะมา
ครับ
มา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 บังคับเขาเนี่ยไม่ถูกต้อง
ไม่ได้บังคับครับผมไม่ได้บังคับคือตอนเนี้ยขั้นตอนก็คือที่ที่เทศบาลทำอยู่เนี่ยก็คือมันต้องหาเจ้าของฮ
อ่า
ใช่ไหมครับถ้ามีเจ้าของก็จะได้มามา
คือท่านท่านอัยการจังหวัดเนี่ยก็ขู่คุณเพชรเนี่ย
หารือกัน
ลูกชาย
ใช่ครับ
อ่าลูกชายของขู่ไว้เนี่ยอ๋อถ้าเป็นเจ้าของเข้ามาเลยจะได้เก็บค่ารื้อถอนจากคุณเขาพูดอย่างเงี้ยเฮ้ยพวกคุณเนี่ยใช้มีกฎหมายอยู่ในมือแต่ใช้กฎหมายอย่างไปในทางที่ผิดเนี่ยไม่ถูกต้องกันเลย คุณเป็นคนใช้กฎหมายแต่นำกฎหมายมารังแกประชาชนเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะท่านท่านผู้ว่าต้องคิดใหม่ทำใหม่นะตอนเนี้ยวันนี้เรามาเรามาดีท่านไม่ควรอย่างนี้
ไม่ใช่ แล้วได้ฮะนี่ถ้าถ้าจะขอเข้าประชุมมันไม่ใช่เรื่องที่เข้าประชุมถูกไหมครับแต่ถ้า
ตอนแรกเชิญให้เราเข้าประชุม
ใครเชิญฮะใครเชิญ
ก็ท่านพันทิตอ่ะบอกให้เข้าประชุมแล้วก็ทำหนังสือมาให้อยู่ๆก็มาบอกไม่ให้เราเข้ามันไม่ถูกต้อง
ใคร ใครใครฮะ ใช่ครับ ผมไม่ไม่ทราบว่าท่านคือใครนะท่านโทรมาผมรับเรื่องอยู่แล้วผมเป็นผู้ราชการจังหวัดนะครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าหนังสือที่ทำมาถึงหัวหน้าสำนักงานจังหวัดพันทิพย์คือใครฮะผมถาม
พันทิตคือเจ้าหน้าที่ในสำนักงานจังหวัดอ่ะ
พันทิพย์คือใคร ไม่มีนะฮะคือไม่ใช่หนังสือที่ทำมาเนี่ยขอเข้าประชุมเนี่ยผมพิจารณาให้หัวหน้ามาพิจารณามันไม่ใช่นะครับท่านจะมาเรื่องนี้ท่านต้องไปคุยกับเทศบาลไปไปดำเนินการไปยื่นเรื่อง ขอมันไม่มีเจ้าของครับตอนนี้
คือคือวันนี้ท่านท่านผู้ว่า รบกวนท่านผู้ว่าเนี่ยขออนุญาตเข้าพบท่านผู้ว่าดีกว่านะคือขอคุย
ครับ มาเลยครับยินดีครับเชิญนะฮะมาเลยเดี๋ยวขอเดี๋ยวขออนุญาตอีกสัก
อ่าโอเคงั้น
ถ้ามาบ่ายโมงแล้วกันนะครับผมกำลัง
อ่าอ่าเดี๋ยวนั่งรอที่นี่เลยฮะท่าน
ฮะ
เดี๋ยวอยู่ที่ห้องโควิดนี่แหละ
อ่าฮะเชิญได้เลยฮะงั้นมาเลยครับผมอิ่มเลยก็ได้เชิญเลย
อ่า โอเค โอเค โอเคสวัสดีครับท่าน
มากับพวก
ไม่
พวกเขา
ไม่ไม่เดี๋ยว
อะไรครับพี่ตามไปด้วยกันดิ
ไม่ไม่ไม่พี่
ฮะ
เดี๋ยวก็เทียบแล้วข้อประเด็นข้อเสนอแล้วมีข้อสงสัยตามประเด็นที่เขาเดี๋ยวเขาตอบเมื่อกี้พี่อธิบายไปแล้วล่ะ
ไปค่ะเชิญค่ะ
หนึ่งครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้ร้องเรียนนะฮะซึ่งวันนี้เดินทางมาถึงจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะฮะหลังจากทราบว่าพื้นที่เกาะดังกล่าวนั้นมีข้อพิพาทกันเกิดขึ้นกว่าเกือบ สามสิบ ปี ตั้งแต่ปี สามสิบสี่ ต้นมา ในช่วงเช้านี้เองก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคณะทำงานของผู้ว่าราชการจังหวัดปทุม ขออภัยครับผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรรวมไปถึงนะฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผอ.ศูนย์ดำรงธรรมนะฮะก็ได้มีการถกเถียงพูดกันชี้แจงรายละเอียดจนเป็นที่เข้าใจนะฮะล่าสุดเองช่วงบ่ายเองบ่ายโมงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรท่าน
โอ้โห
ชวลิต
รถฟันสองวันอ่ะ
ชวลิตแสงอุทัยนะฮะก็เปิดโอกาสให้ท่านผู้ร้องเรียนนะฮะเข้าไปพูดคุยถึงปัญหาดังกล่าวนะฮะหลังจากที่เข้าไปพูดคุย ผู้ว่าแล้วประเด็นยังไงครับมีประเด็นยังไงบ้างที่มีการคุยกับผู้ว่า
อ่า คือคือตอนนี้ทางทางเราเนี่ย
ครับ
ยืนยันว่าที่ดินแปลงเนี้ยในความคิดของเรานะ
ครับ
ว่ายังไงก็ต้องเป็นของกรมเจ้าท่าเนื่องจากอ่าอยู่ในลำน้ำ
ครับ
มันเป็นส่วนหนึ่งของลำแม่น้ำดังนั้นต้องเป็นของกรมเจ้าท่าแน่นอนเราก็เลยขอสรุปว่าเราจะทำหนังสือไปที่คณะกรรมกรรมาธิการคมนาคมของสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้คณะกรรมาธิการเนี่ย อ่านำเรื่องถึงกระทรวงคมนาคม ถึงกรมเจ้าท่าเพื่อที่จะ ให้ทบทวนคือมันมีเอกสารฉบับหนึ่งคือกรมเจ้าท่าทำแจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรว่าที่ที่ดินบนเกาะนี้ไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของกรมเจ้าท่า
ครับ
ดังนั้นหนึ่งก็เลยมองว่าเดี๋ยวเราขอให้เขาทบทวนก่อนประเด็นแรก ทบทวนที่ดินแปลงนี้ก่อนว่าเป็นของกรมเจ้าท่าไหม เพราะอะไร แต่ถ้ายังยืนยันว่าไม่ใช่ของกรมเจ้าท่า ตอนนี้สิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดคือ มันมีมติให้รื้อถอน อ่าศาลเจ้า เดี๋ยวหนึ่งจะ ร้อง ฟ้องดีกว่าเขาเรียกอ่าร้องศาลปกครองเพื่อให้คุ้มครองศาลเจ้านี้ก่อน ในระหว่างที่นสลเขาก็ยังไม่ออกเพราะว่าในมติที่ประชุมของทางท่านผู้ว่าบอกว่าอ่าเมื่อมีเมื่อนสลออกแล้วเขาก็จะให้เทศบาลประกาศรื้อถอน ก็จะคุ้มครองอาคารก่อนตอนนี้เราคุ้มครองอาคารก่อนเพื่อให้ อาคารที่เป็นของ บรรพบุรุษของเราที่ร่วมกันสร้างมาเนี่ย ให้ยังคงอยู่และทีนี้ประเด็นปัญหาต่างๆที่อยู่ระหว่างทางเดี๋ยวค่อยไปหาการแก้ไขหนึ่งมองว่าคือทางท่านผู้ว่าเนี่ยก็มีเจตนารมณ์ในการพัฒนาเกาะ ดังนั้นในเมื่อเจตนารมณ์ในการพัฒนาเกาะส่วนหนึ่งพัฒนาเกาะก็พัฒนาศาลเจ้าด้วยก็ไม่ได้หรอ หนึ่งก็ได้ได้ชี้แจงท่านท่านผู้ว่าไปว่า ในเมื่อท่านอยากจะพัฒนาเกาะ ส่วนของศาลเจ้าก็พัฒนาด้วยสิมันไม่ต้องเป็นสองมาตรฐานเพราะอยู่บนเกาะเดียวกัน ตอนนี้เกาะนี้ในเมื่อถ้าเป็นการดูแลของอำเภอร่วมกับเทศบาลตามที่ท่านผู้ว่าพูด ในเมื่อไม่มีอาคารอาคารรกร้างโครงสร้างอาคารที่รกร้างอยู่เนี่ยไม่มีเจ้าของ ก็จะต้องเป็นในการดูแลของเทศบาลกับอำเภอร่วมกันเช่นเดียวกันดังนั้นก็ใช้มาตรฐานเดียวกันในการ พัฒนาเกาะนี้ไปด้วยสิก็พัฒนาศาลเจ้า มีหนึ่งในนโยบายในการพัฒนาเกาะนี้คือพัฒนาศาลเจ้าพ่อเสือที่คาอยู่โดยมอบหมายให้ใครก็ได้มูลนิธิหรืออะไรก็ตามเชื่อถ้ามีมติอย่างเช่นนี้จากจังหวัดเนี่ย มูลนิธิที่เขาเคยร่วมกันสร้างมาตั้งแต่ต้นเนี่ยที่เขาถอยถอยไปเพราะว่าทุกวันนี้คือเขากลัว ก็เขาก็คงกลับมาร่วมทำอยู่แล้ว ไม่มีใครเขาจะไม่กลับมาทำหรอก ดังนั้นก็ได้แจ้งผู้ว่าละ ในระหว่างที่ทางผู้ว่าได้ดำเนินการตรงนี้ ทางเราเดี๋ยวก็จะดำเนินการควบคู่กันไป
แสดงว่าในการที่ไปพูดคุยปรึกษาหารือที่จะหาแนวทางทางออกเนี่ยผู้ว่าไม่รับข้อเสนอที่มีการพูดคุยในห้องเมื่อสักครู่นี้ที่ที่แนวแนวทางทางที่คุณหนึ่งเองที่อยากจะเสนอและกับทางผู้ว่าหรือว่ามันเป็นมติมาแล้วมันแก้ไขไม่ได้
คือคือคือสิ่งที่หนึ่งพูดไป ไม่ ไม่ ไม่เกี่ยวคือ
เดินคนละ
คือทาง
เส้น
ทางผู้ว่าเขามองว่า ทางผู้ว่าเนี่ยมองว่ากฎหมายที่ท่านผู้ว่าถือเนี่ย ซึ่งสิ่งที่ท่านมีมติตัดสินใจเนี่ย มันพิง พิงด้วยกฎหมายของท่าน
อืม
อ่า ทีนี้เราไม่สามารถฟันธงอะไรได้ ผู้ว่า ผู้ว่าก็ฟันธงได้ระดับหนึ่ง
แค่
สิ่งที่ตอนนี้ถ้าจะฟันธงได้ ศาลให้ศาลชี้ชัดมาว่าใครเป็นกรรมสิทธิ์ในที่ดิน
อืม
หนึ่งมองว่ากรมเจ้าท่า แต่ถ้ากรมเจ้าท่าไม่เอา เขาสามารถไม่เอาได้นะที่ดินนะ
ครับ
เหมือนฉันมีที่ดินฉันไม่เอา สุดท้ายมีตึกอยู่ตึกหนึ่งไม่เอา สุดท้ายตึกนั้นที่ดินนั้นก็กลายเป็นของราชพัสดุ เป็นของแผ่นดิน
อืม
ถ้ามันใช้มาตรการแบบนี้เหมือนกันเนี่ย มา มา อ่า พิจารณาที่เกาะนี้ หนึ่งเชื่อว่ามันจะต้องเป็นราชพัสดุ แต่ตอนนี้ อ่ะ ในเมื่อเราว่าราชพัสดุ เราว่ากรมเจ้าท่า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นของราชพัสดุต่อ ถ้ากรมเจ้าท่าไม่เอา
อืม
แต่ถ้าผู้ว่าบอกนสรไม่เป็นไร เราในฐานเราก็ทำคู่กัน คู่ขนาน เรา เราเป็นอะไรก็ได้ จะเป็นนสรก็ได้ แต่ขออย่างเดียว อย่าทุบศาลเจ้า
อืม
อ่ะ ณ วันนี้เราก็จะดำเนินการในสิ่งที่เราคิดควบคู่กันไป พอถ้าเราคิดควบคู่กันไป เราก็ไปทำ
อืม
อ่ะ ร้องศาล ถ้าศาลชี้มาว่าเป็น เอ้ย มันต้องเป็นราชพัสดุผู้ว่าก็เถียงไม่ขึ้นอยู่ดี
อืม
ถูกไหม ในเมื่อศาลบอกอย่างนั้น
อืม
ถ้าผู้ว่า ถ้าศาลบอกว่าเป็นนสร อ่ะ หนึ่งก็เถียงไม่ขึ้นเหมือนกัน เพราะศาลก็ว่าอย่างนั้น
อืม
ก็ต้องดำเนินการกระทำตามที่ศาลสั่ง อ่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวจะไป ไป อ่า ให้ทางกรมเจ้าท่าทบทวนมติ
อืม
ทบทวนมติเสร็จแล้วเป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่งในระหว่างนั้นหนึ่งจะทำการควบคู่ไปคือ อ่า ฟ้อง ฟ้องศาลปกครองให้คุ้มครองอาคารหลังนี้ก่อน จะได้ไม่ต้องทุบนะฮะ ก็ไม่มีอะไรประมาณนี้
อืมโอเคครับก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้เองได้มีการพูดคุยปรึกษาหารือผู้ว่าแล้วแต่ทางผู้ว่าเองเนี่ยท่านก็มีมติออกไปแล้วแล้วก็ในส่วนท่านก็เองทำตามกระบวนการหน้าที่และกฎหมายของท่านที่มีอยู่
โอเค อ่ะถ้ามีความคิดว่าแบบนั้นใช่
นะฮะแต่ส่วนของคุณหนึ่งเองเนี่ย
หนึ่งก็ทำตามที่
ในแนวแนวของผู้ร้องเองก็จะเดินทางกระบวนการในส่วนของการร้องเรียนหรือว่าต่างๆเพื่อจะให้มีการระงับยับยั้งหรือการยุติ
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
การทุบทำลายในส่วนของสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับ
ใช่ ใช่ เราให้ศาลคุ้มครองไว้ก่อน
ครับครับโอเคครับคุณผู้ชมเนี่ย
อ่า